เด็กๆ มาตลาดหนองบัวแดงได้อะไรกันคะ
คนนี้ไม่ต้องโชว์ค่ะ
<laughs> แม่ถามว่าได้อะไร พอใจได้อะไรคะชู
เอ้ยที่น้ำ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 ลูกป
ปืนฉีดน้ำรูปอะไรคะ รูปปู
ู
อ่าพี่ พี่ข้าวฟ่างได้อะไรคะ โชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อย
ต้องโชว์
เออปืนฉีดน
ไม่ฉีดน้ำกันฉีดน้ำปูฉีดน้ำ
้ำ พี่ฟ้าใส กำลังกิน ปืนฉีดน้ำเหมือนกันนะคะ นี่สีเหมือนกันเลยน้องดีมปืนฉีดน้ำ ได้ปืนฉีดน้ำกันคนละกระบอกนะคะ
ประกอบยังไม่ได้เลยอ่ะไม่รู้ประกอบยังไง
<laughs> อ๋อของหนูต้องเป็นแบบสะพายไม่ใช่แบบปืนแบบของพี่เขาใช่ไหมลูกพอใจ ค่อยพ่อประกอบให้ค่ะ รูปอะไรคะ รูปปูสีส้ม
ลูกบัวสีส้ม
<laughs> ค่ะ คุณพ่อพามาช้อปปิ้งค่ะ
สีชมพู สีส้ม